โอป้านะครับเคยมี passion อย่างหนึ่งครับว่าวันหนึ่งเนี่ยฉันอยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้บนจังหวัดไหนก็ได้บนประเทศไหนก็ได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นจริงแล้วครับตอนนี้โอป้าอยู่ที่เกาะล้านนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เราไปเที่ยวมาหลายที่มากมายครับไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตเชียงใหม่นะครับเชียงรายหลายๆที่เลยครับ ตอนที่ทำงานประจำนะครับก็มีความฝันหนึ่งว่าเราจะมีเวลาไหมวะที่แบบต้องใช้ชีวิตด้วยมีงานด้วยแน่นอนครับวันนี้ก็สามารถทำได้แล้วและจะมาบอกเคล็ดลับครับว่าคุณทำยังไง3ข้อนะครับข้อแรกครับกัดไม่ปล่อยถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่มีเงินได้ท่องเที่ยวด้วยได้ทำงานไปด้วยเนี่ยคุณจะต้องกัดไม่ปล่อยกับเป้าหมายครับสิ่งสำคัญคือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกัดไม่ปล่อยคือคุณจะทำทุกอย่างจนกว่าจะได้สิ่งนั้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากัดไม่ปล่อยคนส่วนมากครับก็คือล้มเลิกก่อนนะครับก่อนที่มันจะยังสำเร็จด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ล้มเลิกก่อนเนี่ยก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ครับอันแรกนะโอป้ากัดไม่ปล่อยเพราะว่าอยากจะได้วิถีชีวิตแบบนี้จริงๆครับตอนทำงานประจำเนี่ยมันก็ดีนะได้ไปเที่ยวกับบริษัทแต่โอป้าอยากเที่ยวในแบบของตัวเองด้วยครับก็คือแบบ มีชีวิตที่แบบเฮ้ยเราตื่นตอนไหนก็ได้เรากินตอนไหนก็ได้เราทำอะไรยังไงก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตแบบนี้คุณต้องการไหมครับมีเงินมีเวลาแล้วก็มีแบบอิสรภาพที่คุณจะทำอะไรก็ได้คุณจะกินอาหารแบบดูเมนูแบบเฮ้ยต้องดูเมนูแล้วก็แบบไม่ต้องดูราคาแบบนี้มันดีไหมเพราะฉะนั้นกัดไม่ปล่อยครับและข้อที่2ครับคุณต้องมีอารมณ์ร่วมกับมันครับเป้าหมายเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะเกิดผลดีคุณจะต้องมีอารมณ์ร่วมกับมันครับอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีเป้าหมายแต่คุณไม่มีอารมณ์ร่วมแบบนี้ไม่เกิดผลเร็วนะครับเพราะว่าอารมณ์เนี่ยจะเป็นตัวดึงดูดทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าไม่ว่าโอป้าจะอยากเที่ยวที่ไหนเนี่ยโอป้าจะดู YouTube แล้วก็ดู Google ครับแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยมันมีคลิปวิดีโออะไรหรือว่ามันมีรูปไหนเนี่ยที่ฉันอยากจะไปห้องพักแบบไหนที่เที่ยวแบบไหนโอป้าเคยฝันอยากจะมาทะเลแบบสวยๆแบบนี้ครับซึ่งแบบก็ไม่เคยมีโอกาสมาเกาะเลยเนาะตอนที่แบบมีปัญหาครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปดู YouTube ตลอดเลยว่าเฮ้ยมีที่ไหนบ้างที่เป็นทะเลสวยๆนะอย่างเมื่อกี้เราไปภูเก็ตใช่ไหมแล้วเราก็เนี่ยมาที่เกาะล้านนะครับเราไปที่เชียงใหม่เราไปหลายที่มากเลยนะครับ เราไปดู YouTube ไว้อย่างเงี้ยเป็นต้นคือมีอารมณ์ร่วมกับมันนะว่ามันสวยเว้ยอยากไปเว้ยมันสวยอย่างมีที่นึงครับที่ว่าป้าจองไว้เดือนหน้า ก็คือศาลาเขาใหญ่คือละ 20,000 บาทนะครับอันนี้โอป้าก็แบบดู YouTube แล้วก็แบบดู Google เยอะมากๆเฮ้ยแม่ง 20,000 ไม่ใช่ปัญหากูเฮ้ยแม่งจองเลยทุกวันนี้จองนะครับแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเราก็จะไปนอนที่ศาลาเขาใหญ่อันนี้เป็นต้นให้คุณมีอารมณ์ร่วมนะครับข้อที่3ครับคุณถามตัวเองว่าฉันต้องทำอะไรเพิ่มถ้าเกิดว่าฉันจะได้เป้าหมายนี้คำถามสำคัญเนี่ยมันก็ทำให้คุณเนี่ยได้คำตอบที่สำคัญนะครับถ้าคุณบอกกับตัวเองว่าฉันต้องทำอะไรเพื่อจะได้เป้าหมายเพิ่มนี่แหละครับจะทำให้คุณหาทางตลอดแต่ถ้าคุณบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันไม่มีเงินฉันไม่มีเวลาคุณจะได้ทำไหมครับไม่ทำหรอกครับเพราะว่าคุณเอาปัญหาเป็นที่ตั้งคุณเอาในเรื่องของปัญหาเนี่ยเป็นตัวสำคัญคุณไม่มีวันได้ผลลัพธ์ครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ไม่ประสบความสำเร็จแม้ว่าเขาจะพยายามชัดเจนในเป้าหมายเขาก็ไม่ได้ครับเพราะเขาเอาปัญหาเป็นที่ตั้งถามตัวเองนะครับว่าฉันต้องทำอะไรเพิ่มฉันถึงจะได้ความสำเร็จนี้เพราะฉะนั้นถามคำถามให้ถูกต้องกี่คนในที่นี้ครับคิดว่า3ข้อนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับพิมพ์มาหน่อยครับว่า3นะครับโอปป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ